ไปดูน้ำคลองกัน ดูความแห้งแล้งของน้ำ แล้วก็ให้มันลื่นลมไปที่แข้งขาหักซะ ที่ได้ไปนอนโรงพยาบาลที่ได้ขักโพด มีใครหาให้กินอีกเนาะ <laughs> วันนี้ยายดวนก็มาได้น้ำรดผัก ไหลลดลดลด โกยแล้วโกยอีกโกยจนไม่รู้ว่าจิโกยขนาดไหนจนสุดหัวกะโหลกแล้วพี่น้อง ดอกบัว ชันดา ตะวันก็จิตกดินแล้วหนุนดอกบัว เขียวงามอำลำ น้ำมันก็แห้งกินจิได้ขุดหัวบัวแหละพี่น้องเอ้ย ยายดวนจิออกมาขุดหัวบัวไปขายตลาดอีกกัน น้ำแห้งหมดแล้ว มันลึกแล้วถ้าหัวมันอยู่แบบไหนกูก็ยังมีเข็นเลย ตรงน้ำแห้งๆคันแล้ว เด้อหนูตรงก็แห้งหมดพี่น้องเอ้ย ที่มืดจักน้อยแหละคำท้ายลงคลอง โอ้นสุดหนุนมีน้ำมีทาไอ้ดอก โอ้ยหัวกะโหลก พอตะได้รถพักก็เหงาะอย่าตายไป ป้าก็พูดอยู่นะ เด้อมาเจ็บเอาใบบัวไปห่อขมาก ใบใหญ่ๆจนเขียวเอ้ย เจ็บใบบัวเด้อ น้ำไหลลิวๆๆสังดัวได้ก็รวมเนี่ยมันน้ำมันลึกอะ ไป ดู อีพาดูความแห้งแล้งแล้วก็ความ น้ำมันแห้งมันจนแห้งเอาพิลึกพิลือนี่เด้ ดูอะใบบัวอันนี้ใหญ่เกิน ยอดอยู่ตรงกระเบาตรงนี้น้อยนึงอะนะ เดี๋ยวดวนจีเอ็นนั่นให้ดูนะ ซูมให้ดู ถ้าเขาได้ใส่เขาอีกก็แห้งหมดเดี๋ยวอีชุดนี่มีไอ้ดอก พักกับจงตายใส่ให้หมดจ้า จีได้ก้อยหัวกะโหลกอีกเนี่ยต่อไปก็มีขึ้นนะน้ำ ถ้าต่อทอลงไปอีกน้ำก็มีขึ้นบอกมันลึกสุดเหรอ
100 <laughs> อันที่เหลือก็ต่างหาก
<laughs> อันที่เหลือก็คือเหลือเนาะ สวัสดีจ้าวันนี้มาเก็บผักจิกเด้อจ้าเด้อเลาะคลองพามาดูน้ำคอยน้ำคลอง แห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดอกบัวก็กำลังงามมันหลัดไม้นี่ วันนี้มารดผักเด้อมาแต่หวีแต่วันวันนี้ใส่เสื้อคอกระเช้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ ใส่เสื้อปอกกะแลงเนาะ วันนี้มาดูน้ำ คลองแห้งหมดแล้วที่มีน้ำรดผักแล้วเด้อ ยายดวนก็มาถ่ายให้พี่น้องดูนำกัน น้ำมันแห้งมันแล้งไปหมดแล้ว ได้กะแดดเจ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นน่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันเลย ม่วงมากมัน ตายเหนียวหมดกับข้าวนี่เด้ น้ำมันแห้งหลายละ กินปลา บ่อแตกบ่อแตนเนี่ยเอ้ย ปลาโพดน้ำกินขุ่นหมด ว่านเล็กน้อยมันก็ตุกไปกินเนาะ ตัวมันปลาก็เรากับล้มกับปั่นด้วย ปลาดุกหยักปลาดุกใหญ่บาดตัวนั้นหัวยังใหญ่น่ะ โพดโพ